เล่าขาน ตำนานป่า เสนอ กระหังแห่งหุบหมาหอน หมวดรามและหมวดน้ำได้รับมอบหมายให้ไปสืบสวนคดีคนหาย ในหมู่บ้านหุบหมาหอนที่เงียบสงัด พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความเชื่อโบราณ เรื่องเล่าเกี่ยวกับกระหัง และความลับดำมืดของคนในหมู่บ้านที่พยายามปกปิดความจริง พวกเขายิ่งสืบก็ยิ่งพบว่าการหายตัวไป ไม่ได้เกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเบื้องหลังที่ซับซ้อน และน่ากลัวยิ่งกว่า หมวดราม และหมวดน้ำ มาถึงหมู่บ้านหุบหมาหอนที่เงียบสงัด และเต็มไปด้วยหมอก พวกเขาพบกับชาวบ้านที่ดูหวาดกลัว และไม่เป็นมิตร มีเพียงผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นที่ให้ความร่วมมือแบบขอไปที่นี้ พวกเขาเริ่มสำรวจบ้านของคนหาย และพบร่องรอยประหลาดที่เหมือนกับเล็บของสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ขูดอยู่บนพื้นไม้ ในขณะที่สืบสวน หมวดน้ำได้พูดคุยกับชายชราคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะสติไม่สมประกอบ ชายชราเล่าถึงตำนานของ กระหัง ที่มีปีกเหมือนตะเข็บ และชอบกินเครื่องในของคน หมวดรามไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่เขากลับรู้สึกถึงความผิดปกติในหมู่บ้านนี้มากขึ้น เมื่อพบศาลเจ้าเก่าแก่ที่ชาวบ้านนำของเซ่นไหว้แปลกๆมาวางไว้ หมวดรามตัดสินใจสอบสวนผู้ใหญ่บ้าน อย่างจริงจังมากขึ้น เขาสังเกตเห็นว่า ผู้ใหญ่บ้านพยายามหลีกเลี่ยง การตอบคำถามบางอย่าง และมักจะมองไปยังป่าช้าหลังหมู่บ้านอยู่เสมอ ในที่สุด พวกเขาก็เจอเบาะแสสำคัญ สมุดบันทึกเล่มเก่าของคนหายที่บรรจุข้อความ และรูปภาพแปลกๆเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณ เมื่อพวกเขาเริ่มถอดรหัสสมุดบันทึก พวกเขาก็พบว่าตำนานกระหังไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่เป็นพิธีกรรมโบราณที่ทำขึ้น เพื่อบูชาบางสิ่งบางอย่าง และคนหายก็คือเหยื่อรายล่าสุดของพิธีกรรมนี้ หมวดรามและหมวดน้ำต้องเร่งสืบสวนก่อนที่จะมีใครตกเป็นเหยื่อรายต่อไป หมวดรามและหมวดน้ำตัดสินใจเข้าไปในป่าช้า ที่ถูกกล่าวถึงในสมุดบันทึก ที่นั่นพวกเขาพบศาลเจ้าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นไหว้ที่น่าสยดสยองมากขึ้น และแล้วพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับร่างเงาปริศนา ที่กำลังทำพิธีกรรมบางอย่างอยู่ หลังจากที่ตามจับร่างเงาปริศนาได้ พวกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าคนที่ทำพิธีกรรมนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านเอง เขาทำตามคำสั่งของผู้ใหญ่บ้านที่ต้องการบูชา กระหัง เพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้าน พวกเขายังค้นพบอีกว่า ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เป็นเพียงผู้บงการ แต่ยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หมวดราม และหมวดน้ำ รู้ตัวว่า พวกเขาถูกล้อมและกำลังตกอยู่ในอันตราย พวกเขาต้องหนีจากการตามล่าของชาวบ้าน ที่คลั่งไคล้ในพิธีกรรม พวกเขาวิ่งเข้าไปในป่าลึก และพบกับร่างของ กระหัง ที่แท้จริง ที่นั่น พวกเขาได้เห็นร่างของคนหายที่ถูกแขวนไว้ เหมือนเครื่องสังเวย หมวดน้ำสังเกตเห็นว่าร่างของกระหังนั้น มีของบางอย่างที่ไม่เข้าพวก นั่นคือรูปถ่ายเก่าๆของผู้ใหญ่บ้าน และผู้สมรู้ร่วมคิด ที่ดูเหมือนกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างกับใครบางคน พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง ที่ว่าคนในหมู่บ้านไม่ได้ทำพิธีกรรม เพียงเพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น แต่ยังมีเหตุผลส่วนตัวที่ซ่อนเร้นอยู่ด้วย หมวดรามและหมวดน้ำกลับมาที่หมู่บ้าน และเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านอีกครั้ง พวกเขาเปิดเผยความจริงทั้งหมด เกี่ยวกับพิธีกรรมที่ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อบูชากระหัง แต่เป็นการสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์ เพื่อแลกกับชีวิตของพวกเขาเองที่ป่วยหนัก เมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ชาวบ้านทุกคนยอมรับความผิดของพวกเขา แต่แล้วพวกเขาก็เริ่มล้มลงทีละคน เหมือนกับว่ามีสิ่งลึกลับบางอย่างมาเอาชีวิตของพวกเขาไป นั่นคือ กระหัง ที่พวกเขาเคยบูชาเพื่อแลกกับชีวิต ตอนนี้มันกลับมาทวงคืน สิ่งที่เคยสัญญาเอาไว้ จบเรื่อง กระหังแห่งหุบหมาหอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรา เล่าขาน ตำนานป่า ขอขอบคุณครับ